เตะบอลมาไปหยิบบอลมาแล้ว น้ำหวานจะเตะบอล เพื่อนเหรอคะน้ำหวานน้ำหวานจะทำอะไร น้ำหวานจะมาทายใครชนะใช่ไหม ใครชนะใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ่ะรองเท้าหลุดไปไหน จะ เตะจนรองเท้าหลุดเลยเหรอ
นี่น้องน้ำหวานนะครับ อายุ1ขวบ9เดือน เดี๋ยวน้องน้ำหวานจะมาเสี่ยงทายว่า วันนี้ฟุตบอลเนี่ย ทีมไหนจะโดนยิงเข้า ลองดูน้ำหวาน ไอ้เวลโดนยิงเข้าก่อนเลยครับ อยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ นี่ผม ทำขำๆไข่2ใบโปรตุเกส กับเวล จะเตะกันคืนนี้ เอาใส่ใน ถังใสๆแต่จะให้น้องน้ำหวานนะครับ น้องน้ำหวานเป็นคนเสี่ยงทายให้ว่าถ้าน้องน้ำหวานจับลูกไหนขึ้นมา ก็ แสดงว่าน้องน้ำหวานบอกว่าทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในคืนนี้ครับ น้ำหวานจับให้พ่อหน่อย จับไข่ให้พ่อลูกหนึ่งเร็ว จับไข่ให้พ่อลูกหนึ่งเอามาลูกหนึ่ง ไหน นี่เหรอ โปรตุเกสจะชนะนะครับคืนนี้
ชนะไหมคะลูก
ชนะไหม
ตอนนี้ชนะไหมคะ
ชนะไหม ชนะไหม